วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาช่วงพาชมงาน built-in อีกแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือโครงการเศรษฐสิริจรัญปิ่นเกล้าสองนะคะ บ้านหลังนี้เขาก็จะแบบ ทำเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกมีความ luxury นิดนึง เดี๋ยวลองดูรอบๆ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคอนโซลทีวีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบสีขาวสีเทาแต่ว่ามีความใส่แบบ เป็นอะไรนะเป็นลายหินนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะคะเพิ่มความ luxury มานิดเดียว อันนี้มือจับเราก็จะใช้เป็นสีทองเป็นดุมมือจับดุมแล้วก็มีทางฝ้าหลุมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีโคมไฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ารอลูกค้าเอามาก่อนตอนนี้ของยังไม่ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะติดตั้งให้อีกทีนึง โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนรับประทานอาหารตรงนี้ก็จะเป็นตู้เป็นแบบเก็บของได้โชว์ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรืออาจจะเป็นพักอาหารตรงนี้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นโทนเดียวกันเลยกับคอนโซลทีวีค่ะแล้วก็จะมีโคมไฟตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วสแตนเลสแล้วก็มีคิ้วไม้ อ่าเพิ่มกิมมิคนิดนึง อ่าแล้วก็ต่อไป ก็จะเป็นห้องอันนี้จะเป็นห้องเปียโนของลูกค้านะคะคือจะเป็นคิ้วกรุผนังคิ้วอ่าให้ดูแบบมีความสวยงามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติดโคมไฟโคมไฟผนังสองข้างอ่าโทนก็จะเป็นโทนเดียวกันเลยนะคะก็คือจะเป็นสีเทาเทาอ่อนๆก็จะมีแบบ ก็จะมีความแบบสบายตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกรุอ่าเป็นกรุกล่องม่านเนาะจะเป็นกล่องม่านใช่ไหมเอ้ยกล่องแอร์จะเป็นกล่องแอร์มันจะใหญ่กว่ากล่องม่านหน่อย
กล่องแอร์
เพื่อแบบรับรับน้ำหนักแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคห้องนี้ก็ดูแบบว่าโปร่งโล่งสบายสวยงามค่ะถ่ายรูปก็สวย โอเค โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะพาขึ้นไปชมชั้นสองนะคะก็คือชั้นสองเนี่ยจะทำห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนเล็กสองห้องอ่ะโอเคตามไปเลยก็คือจะเป็นโซนหิ้งพระก็คือจะทำเป็นแบบนี้เลยมีค่านี้ขึ้นไปแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมี partition กั้น เป็นสแตนเลสสีทองเงาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่างเอามาติดทีหลัง โอเค อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กนะคะห้องนอนเล็กก็คือจะมีความแบบว่าเพิ่มลายไม้ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะโทนก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกันก็คือคุมธีมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะห้องนอนเล็กอันนี้เตียงเท่าไหร่นะคะ
รถไฟเตียงห้าฟุตครับ
ห้าฟุต
แต่เป็นทำแบบญี่ปุ่นไง
อ่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงาน เนี่ยค่ะเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็มีชั้นเก็บของวางหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าบานยังไม่ได้ติดตั้งเลย
เก็บหนังสือแต่มันจะมีหน้าบานกระจกเนาะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้งานไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดแล้วก็หน้าบานบานเสียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โต๊ะเครื่องแป้งขอดูฟังก์ชันหน่อยครับ
อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งเนาะเปิดยังไงก่อนอ่ะโต๊ะเครื่องแป้งนี้ก็จะมีกระจกสูงพิเศษเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็คือฝ้าสูงมากแล้วเดี๋ยวอ่ะอันนี้ก็จะมีความพิเศษของมันก็คือจะสามารถเปิดได้ นี่
ว้าว
ข้างในก็สามารถเก็บของได้ แต่พอตอนปิดก็คือไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าเก็บของได้ เมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บของได้ อ่ะ อันนี้มันก็เปิดออกมาปึ๊บ อ่า เก็บของได้เลย แต่มันจะเป็นแบบว่าพื้นที่มันจะแบบ นิดนึงเนาะ มันเป็นห้องนอนเล็ก แต่ก็ใช้ฟังก์ชันเต็มที่ อ่า โอเค ตรงนี้ก็แบบโต๊ะมีลิ้นชัก อ่า เป็นปากเพ่นะ แล้วก็ห้องนี้จะแบบพื้นที่มันจะน้อยเนาะ แต่ว่าจะพยายามใส่ให้ลูกค้าได้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตู้เสื้อผ้า อ่า อันนี้ก็มีเตาะร่องเนาะ รายละเอียด เปิดเข้ามา ข้างในก็เป็นสำหรับอยู่คนเดียวเนาะ มันก็ประมาณนี้ แต่ว่าก็จะได้ความสูงพิเศษ ข้างในก็ดูดีสวยงาม
ลิ้นชักเป็นยังไงฮะ
อ่ะ ให้ดูลิ้นชัก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ลิ้นชัก อ๋อ มันจะเป็นแบบว่าแขวนกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้แขวนกางเกง กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลักที่ลิ้นชัก อ่า อันนี้เราใส่ให้สามชั้นไปเลย โอเค สวยงาม โอเค ตรงนี้ก็มีลิ้นชักเหมือนกันนะ โต๊ะเขียนหนังสือ อันนี้ที่ที่ไม่ทำออกมาชนตรงนี้เพราะว่าลูกค้ากลัวชน ก็เลยกลัวเข่าไปชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย drop เข้าไปนิดนึง อะไรอย่างนี้
ตู้ฝั่งนี้ครับตู้ทำอะไรเอ่ย
โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ตู้โชว์ อันนี้ตู้โชว์กระเป๋า โชว์ของอะไรอย่างเงี้ยได้เลย อันนี้สูงพิเศษเหมือนกัน เป็นฟังก์ชันแน่นอน จัดเต็ม อ่า อันนี้ก็แบบเป็นชั้นแบบกระจกเนาะ
อ๋อมีไฟส่องมาด้วยใช่ไหม
มีไฟอยู่ข้างในด้วยจุดหนึ่ง แต่เดี๋ยวนะ มันเปิดตรงไหนเอ่ย อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เปิดแล้วมันจะมีไฟส่องๆลงมา โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง อ่า ห้องนอนใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นหัวเตียง กุ อะไรนะเขาเรียกบุ บุเบาะหัวเตียง
อ่ะฮะ
โอเค แล้วก็มีเตียง มีวิวเตียงด้วย อันนี้หกฟุต
อืมเตียงมีลิ้นชักด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า มีลิ้นชักฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นลิ้นชัก อันนี้มีสอง มีสอง มีสองฝั่ง
อืม
โอเค
สองฝั่ง
อันนี้ก็มีฝั่งนึง อันนี้ปรับเพล่าง แต่ว่าใช้งานสะดวก อันนี้เป็น soft close ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ปรับหน้าบาน
โอเค แล้วก็มีกุ
เนี่ยสไลด์ได้นะ
อันนี้เป็นแบบสไลด์ได้ อืมเปิดสไลด์เปิด เพื่อไม่ให้เสียช่องแสง ถ้าเราไม่เอาเราก็ปิด อืม สวยงาม แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งแบบเสาะร่อง สวยงาม อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอนโซลทีวี แล้วก็ตู้โชว์ของเก็บของ อ่า ประมาณนี้
เดี๋ยวนะตรงนี้มี แอล อี ดี ด้วยนะแต่สวิตช์อยู่ไหนเอ่ย
นี่เหรอ ทางไฟ น่าจะตรงนี้นะ
อ่า อ๋อ
โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า walk-in closet อันนี้สูงมากผนังสูงมากจริงๆแต่เราก็แบบอ่ะให้พื้นที่ใช้สอยเนาะเพื่อความสวยงามแล้วก็การใช้งาน อันนี้มือจับจะเป็นสแตนเลสใช่ไหม
อลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมทองเงา ใช้งานง่ายเปิดง่ายแล้วก็กระจกเป็นสีอะไรนะ
สีชาครับ
สีชา โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟแบบ ไฟแบบเปิดเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ก็คือเพื่อแบบให้โชว์ของเห็นของข้างในได้อย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก ลิ้นชักแบบจัดเต็มมาก ลิ้นชักจัดเต็มมากจริงๆดูดิ โอ้ ได้กี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่
โอ้สวิตช์อยู่นู่น
อันนี้ก็คือเปิดปิดไฟเองได้
ฮะ
โอเค สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนเดียวกันเนาะสองห้องนี้
ใช่ครับ
ก็คือมีความสีขาวสีเทา สีไม้แล้วก็กระจก โอเคแล้วก็มีงานชิ้นนิดนึง โอเคเรียบร้อยแต่ว่ามันจะมีห้องนอนเล็กแต่ว่าห้องนอนเล็กจะทำแค่ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอย่างเดียวอย่างนี้ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าห้องนอนเล็ก เปิดเข้ามาเปิดห้องเข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้าอันนี้จะเป็นกระจกบานกระจกทั้งสองฝั่งเลย อ่ะเปิดเข้ามาอันนี้มันจะคล้ายๆห้องมันจะเป็นแบบเดียวกันกับห้องนอนเล็กเมื่อกี้ห้องนอนเล็กหนึ่ง อ่าแต่อันนี้จะเป็นไฟแบบอัตโนมัติเนาะ
ครับ
คือถ้าเราเปิดตู้ไฟมันจะติดแต่ถ้าเราปิดไฟมันก็จะดับอ่า อันนี้ก็มีรูปแบบแบบรูปแบบเหมือนกันเลยกับห้องนอนเล็กแต่แค่หน้าบานไม่เหมือนกันอันนี้หน้าบานจะเป็นกระจกสอง กระจกเงาสองตัวได้เลย โอเคเรียบร้อยค่ะ ก็คือมีแค่นี้ เดี๋ยวไว้จะมาพาไปชมอีกหลายๆโครงการนะคะฝากผลงานของ Pantone Interior ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ